ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาดูรถไถนะครับ รถไถนาดัดแปลงเองนะครับ ตัวนี้เครื่องของยันมานะครับ นี่ครับ มาดัดแปลงใส่ล้อ เป็นรถไถ คูโบต้านะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับ ตัวนี้คันโยกครับคันโยกยกผ่านนะครับ ยกผ่านหลังครับ พวงมาลัยครับ พวงมาลัยดัดล้อหมุนล้อ อันนี้ตัวใหม่ครับเพิ่งจะทำ ยังไม่เสร็จครับขึ้นรูปคนโครงอยู่ครับ มีที่กันฝนด้วยนะครับ โครงกันฝนกันแดด นี่ครับมีผ่านเหมือนกันเลย นี่ก็ยกผ่าผ่านครับ ยกขึ้นเลยครับ เอาลง พวงมาลัย นี่ครับ ดัดล้อได้เลย ซ้ายขวา เป็นล้อเล็กนะครับ ล้อไม่ใหญ่ ตรงนี้จะเป็นที่วางตัวเครื่องมันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแรก ทำเสร็จแล้วครับ อันนี้ตัวที่สองเพิ่งจะเริ่มทำ นี่ก็ไม่น่าเกินปีนี้แล้วครับ ถึงจะเสร็จตัวนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ